สวัสดีค่ะ มีรถมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะคิวต่อไปนี้เป็น Honda CR-V 2.0e vtec top สุดรหัสตัวถัง 588 ปี 2003 นะคะ อีกอย่างหนึ่งตัวท็อปภายในจะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ รถกว้างมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ แล้วก็ body สวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ Honda CR-V 2.0e vtec Gear Auto ปี 2003 นะคะ คันนี้ท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะ รหัสตัวถัง 588 ขับเคลื่อน 4 ล้อ ภายในสีเบจด้วยนะคะ ท็อปสุดเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ VTEC ด้วยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ 199,000 บาทเท่านั้นค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจ airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าระบบ central lock ค่ะ ดาวน์ 50,000 บาทนะคะ ผ่อนเดือนละ 4-5,000 บาทเองนะคะ มีที่วางแก้วน้ำด้วยนะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ คนเดียวอยู่ที่ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถ SUV กว้างขวางนั่งสบายน่าใช้นะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ ด้านหลังขนของได้เยอะเลยนะคะ สภาพดีสุดๆเลยนะคะ body สวยค่ะ ไม่มีอุบัติเหตุค่ะ รับประกันให้เลยนะคะ ใครกำลังมองหารถ SUV สภาพสวยๆนะ พร้อมทะเบียนสวยนะ ทะเบียน 390 เลข 3 ตัวนะ แนะนำรถคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ ขับดีเครื่องเงียบแอร์เย็นค่ะ ห้องผู้โดยสารกว้างมากๆเลยนะคะ ด้านหลังนั่งสบายนั่งยืดขาได้เลยนะคะ กว้างมากๆเลยค่ะ เอกสารในการจัดไฟแนนซ์ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนค่ะ สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง 6 เดือน และก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ โทรปรึกษาแอมได้เลย แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนจะซื้อเงินสดก็ยินดีนะ ค่ะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ เครื่องเดิมนะคะ เครื่องเดิมสีเดิมสภาพสวยค่ะ นี่ค่ะหน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ VTEC นะ รหัสตัวถัง 588 ค่ะ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ เครื่องเงียบมากๆเลยนะคะ สภาพดีสุดๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ลูกค้าท่านไหนมองหารถ SUV สภาพสวยๆคันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ Honda CR-V 2.0e vtec Gear Auto ปี 2003 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ แอมจะลงรถให้ลูกค้าได้ชมทุกวันเลยนะคะ รักษาสุขภาพห่างไกลไม่เป็นโควิดนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ